สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ต้มข้าวต้มอีกแล้วนะคะเช้านี้ ก็จะเป็นข้าวต้มกุ้ยนะคะข้าวต้มธรรมดาธรรมดาค่ะ กินกับทอดหมูนะคะ ทอดหมูหมูทอดกินกับข้าวต้มนะคะ เมื่อวานเป็นข้าวต้มทรงเครื่องนะคะ กินเช้าเช้ามื้อเดียวค่ะ ช่วงเช้านะคะมื้อเช้า มื้อกลางวันก็อีกอย่างนึงนะคะ กับหมูค่ะ หมูนี่เราก็หมักก่อนค่ะ หมักใส่เกลือผงปรุงรสนะคะ ใส่ซอส ฝาเขียวซีอิ๊วขาวนะคะแล้วก็พริกไทยค่ะเพื่อนๆ ก่อนใส่ก็เปิดไฟแรงนะคะ ต่อไปเราก็เบาไฟนะคะเบาไฟลดไฟเหลือ ครึ่งหนึ่งค่ะ ปานกลางนะคะ ใส่แป้ง ข้าวเจ้าลงไปคลุกด้วยนะคะคลุกคลุกคลุกแล้วก็เอาค่อยไปทอดนะคะเพราะว่า เพื่อไม่ให้เขาติดกระทะนะคะ หมูทอดค่ะ ข้าวต้มก็คอยคนเรื่อยนะคะนี่เริ่มอืดแล้วนะ ข้าวต้มกุ้ยธรรมดา คอยกลับ บ่อยๆค่ะ เพื่อให้เขาสุกเสมอกันนะคะ ข้าวต้มแล้วก็ เติมน้ำนะคะเมื่อกี้มันอืดเนาะเติมน้ำเข้าไปอีก1แก้วนะคะ เดือดคราวนี้เราก็ใช้ได้เลยค่ะ เช้าๆอย่างนี้กินข้าวต้มนะคะ ก็ยังชั่วหน่อยคล่องคอนะคะ ข้าวต้มนี่เราไม่ได้ใช้ข้าวสารนะคะ วันนี้เราใช้ข้าวในหม้อหุงข้าวนะคะ ต้มนะ เพราะว่ามันมีข้าวเหลืออยู่นะคะ แต่ถ้าต้มเป็นข้าวสารนะคะ เอาข้าวสารมาต้มมันก็จะหอม ไปอีกอย่างนึงนะคะ หมูก็เกือบจะได้แล้ว เกือบจะได้แล้ว เกือบสุกแล้วค่ะ เอาสีอีกเหลืองๆอีกสักนิดนึงนะคะ ตอนนี้ข้าวต้มเราก็เดือดแล้วนะคะ เราก็ใช้ได้แล้วนะคะข้าวต้ม ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ส่วนเตานี้ก็ได้แล้วค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ตักใส่กระชอนให้เขาสะเด็ดน้ำมันค่ะ หมูทอดทอดหมูนะคะ เรา ใส่ แป้งข้าวเจ้านะคะ เขาก็ไม่ติดกระทะค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่เราเสิร์ฟได้นะคะ ข้าวต้มหมูเหมือนกันนะคะ นี่เป็นข้าวต้มกุ้ยนะคะ ร้อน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  ทานข้าวต้มนะคะเพื่อน กินข้าวต้มตอนเช้านะคะ ยังร้อนอยู่เลยค่ะ ถ้ามีใบเตยใส่นะคะ ก็จะหอมมากเลยนะ ใบเตยนี่ เราเอามาปลูกนะคะ เอาใบเตยมาปลูกนี่ไม่เป็นเลยค่ะ มันตายไม่รู้เป็นอะไรนะคะ เอาไปปลูกตรงที่มีน้ำเยอะๆที่น้ำมันไหลอ่ะมันก็ตายนะคะ เราแปลกจริงเลยนะคะ เราปลูกใบเตยไม่เป็นค่ะเพื่อนๆ ปลูกประมาณ 3-4 ครั้งได้นะคะ เอามาปลูกอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเราปลูกใบเตยไม่เป็นนะคะ ก็เลยไม่มีใบเตยใช้นะคะ เวลาเราจะใช้จำเป็นจริงๆเนาะเราก็ไปขอเอานะคะ ไปขอเอาเพื่อนบ้านนะเขาปลูก งามมากมากเลยนะคะ ใบเตยอ่ะ แล้วใส่ใบเตยมันจะหอมนะคะข้าวต้ม กินแล้วนะคะนี่ กินแล้วนะคะ คุยกับเพื่อนด้วยแล้วก็กินไปด้วยนะคะ ข้าวต้มร้อนร้อนค่ะ ค่อยๆกิน เสียงไก่ก็ขันดีจังเลยนะคะ ขันดีจังเลย ไก่ตัวที่ลงคลิปไปเมื่อวานนี้นะคะ ไก่ลงมา ไก่เพื่อนบ้านข้างบ้านนะคะ เพราะว่าเขาทำรั้วหลังบ้านน่ะ เขายังกั้นไม่เสร็จนะคะ ก็เลยเข้ามาได้ง่ายนะ คล่องคอค่ะเพื่อนๆ คล่องคอดีจังเลย เนื้อหมูนะคะ รสชาติก็พอดีเลยค่ะ กินกับข้าวต้มก็ จะออกเค็มๆหน่อยนะคะ ใส่พริกไทยนะ เพิ่มความเผ็ดนะคะ จะเห็นสังเกตดูว่าพริกไทยเกาะนะคะ แต่หมูไม่ติดมันนะคะเนี่ย หมูเนื้อล้วนๆเลยนะคะ มันก็เลยทำให้แข็งนิดนึงค่ะ มานะคะ เพื่อนๆมาทานข้าวต้มด้วยกันนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเราก็ตามไปให้กำลังใจเพื่อนๆเช่นกันนะคะ เพื่อนๆ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ ขอตัวกินข้าวต้มก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ